ต้องบอกเลยว่าผมดู Mobile Suit Gundam Hathaway เพราะคุณผู้ชมคอมเมนต์มาว่าอยากให้ The Moof ได้ดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นกับการ์ตูนเรื่องนี้หน่อย ซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้เป็นแฟนกันดั้มในฐานะคนดูการ์ตูนนะครับ คือเคยดูมาบ้างเมื่อนานมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้ดูติดต่อกัน ไม่รู้ภาคไหนมาก่อนหลัง หรือว่าเชื่อมโยงกันยังไง หลักๆผมจะรู้จักกันดั้มในวงการ figure มากกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงลึกเช่นกัน เอาเป็นว่า The Moof น่าจะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมที่ไม่รู้จักการ์ตูนเรื่องนี้เลย แล้วจู่ๆก็กดเข้าไปดูแล้วก็มารีวิวให้ฟังในฐานะคนทั่วๆไปนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ก่อนที่จะเล่าให้ฟังก็ต้องขออนุญาตแจ้งเตือน spoil ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็ข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะ ประเด็นแรกที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยก็คือว่า Mobile Suit Gundam Hathaway นั้นมีเสน่ห์บางอย่างที่แม้จะเป็นฉากคุยกัน ตัวเนื้อเรื่องที่ดำเนินไปแบบเนิบๆในบางช่วงบางตอน แต่ว่ามันกลับทำให้เราอยากดูต่อ เหมือนกับว่ามันมีมนต์ขลังบางอย่างที่ดึงดูดให้เราไปต่อได้เรื่อยๆจนจบเนื้อเรื่องเปิดด้วยฉากบนเครื่องบินนะครับ แล้วก็มีการโจรกรรม hijack เครื่องลำนั้นเกิดขึ้น เพราะว่ามันคือเที่ยวบินระดับ วี ไอ พี ที่มีรัฐมนตรีกับคนสำคัญต่างๆเดินทางไปด้วย ส่วนพระเอกของเราอย่างฮาทเวโนอาก็เป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่จะเข้าไปพลิกสถานการณ์ในฉากดังกล่าวซีนแรกยังเป็นการเปิดตัวตัวละครอีกหลายคนทั้งตัวสำคัญและตัวประกอบนะครับ ซึ่งด้วยองค์ประกอบของ character design ลักษณะนิสัย ลายเส้น และก็การรับส่งบทของพวกเขา ผมรู้สึกว่าแม้จะไม่ได้มีฉากหุ่นมาตีกัน แต่ว่าซีนบนเครื่องบินก็ทำออกมาได้สนุก น่าตื่นเต้น และตัวละครหลายคนก็มีเสน่ห์มากๆครับ พระเอกก็มีความนิ่งเงียบ มีความเท่ แต่ว่าแฝงความรู้สึกกับความคิดบางอย่างอยู่ข้างในเคนเนตเองก็ดูตรงไปตรงมา แต่ว่าเขากลับมีแง่มุมบางอย่างที่ไม่ค่อยน่าไว้ใจอยู่ ส่วนกิกิสาวน้อยที่มีเซนส์และความฉลาดจนเรามองไม่ออกว่าเธอเป็นคนดีหรือว่าร้าย ผมจึงรู้สึกว่าข้อดีข้อแรกของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ก็คือ character ที่ชวนให้จดจำได้ดีเลยครับ เพราะบทของพวกเขาค่อนข้างลึกและมีความซับซ้อน หรือพูดง่ายๆก็คือพวกเขามีความเป็นมนุษย์สูงมากๆ เช่นตัวพระเอกที่มีเป้าหมายชัดเจน แต่กลับมีความสับสน มีความคิดโลเลและผันแปรไปกับสถานการณ์ที่ต้องเจอ เขาไม่ได้แบกรับแค่การเป็นผู้นำ แต่ว่าตัวเรื่องราวได้สะท้อนออกมาว่าณวันที่ผู้นำตั้งเป้าหมายเอาไว้แน่วแน่แล้ว มันก็มีคำถามเหมือนกันว่าเมื่อไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาต้องรับรู้ข้อเท็จจริงบางอย่าง เขาจะตัดสินใจต่อจากนั้นยังไง Mobile Suit Gundam Hathaway ยังนำเสนอแง่มุมของ Love Triangle ระหว่าง Hathaway เคนเนตและก็กิกิด้วยครับ ซึ่งมันเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งของการ์ตูนที่นำเสนอได้อย่างแยบคาย คือผมก็ไม่รู้จะอธิบายออกมายังไงเหมือนกันนะครับ แต่มันเป็น part romance ที่นำเสนอออกมาได้ลึกซึ้งและคาดเดาไม่ได้เลยนะครับว่าจะไปลงเอยกันแบบไหน เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆในแง่ของการนำเสนอเรื่องราวในด้านต่างๆออกมาพร้อมกันในเวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ยังไงก็ตามนะครับประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับเนื้อเรื่องคืออะไรรู้ไหมครับ เอาจริงๆผมแทบไม่รู้เรื่องราวก่อนหน้านั้นเลยว่ามันเกิดอะไร เหมือนผมกำลังดู Star Wars ภาคสี่อยู่โดยที่ไม่รู้ว่าดาร์ธมอลเป็นใคร เจไดซิดลอร์ดคือไม่รู้อะไรมาก่อนเลย คุณคุณก็แค่ชื่อตัวละครอย่างชาเท่านั้น แต่ว่าความพิเศษของ Mobile Suit Gundam Hathaway ก็คือตัวหนังยังทำให้ผมสนุกได้ และกระตุ้นอยากให้เราไปดูภาคกันก่อนขึ้นมาทันที ลำดับเรื่องความลงตัว timing ที่ใช้ในแต่ละซีนแต่ละฉากนั้นทำออกมาได้ลงตัวพอดิบพอดีครับ ไม่ยืดแล้วก็ไม่เร็วจนเกินไป จนเมื่อดูไปเกินครึ่งเรื่องคุณผู้ชมจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุการณ์ในอดีตมันน่าจะเกิดปมปัญหาประมาณไหนขึ้นมาในสังคมโลกมนุษย์ทำไมมาฟตี้จึงต้องการโค่นล้มและเปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างทางสังคมของโลกในแบบที่เป็นอยู่ฉะนั้นคำถามที่คุณผู้ชมน่าจะอยากรู้มากที่สุดก็คือ Mobile Suit Gundam Hathaway ดูได้เลยไหมควรจะไปดู Mobile Suit Gundam ภาคก่อนๆหรือเปล่าคำตอบของผมก็คือถ้าให้ดีที่สุดนะครับผมว่าควรไปดูนะซึ่งผมไปสอบถามพี่ชายที่เป็นกูรูกันดั้มมาแล้วคุณผู้ชมครับใครที่เคยดูวิดีโอของ The Moof ตอนเล่น Home Sweet Home Survive มาแล้วก็น่าจะจดจำพี่โจได้พี่โจแนะนำผมว่าให้ไปดู Mobile Suit Gundam ภาคแรกก่อนแล้วก็ตามด้วยภาค Soldier of Sorrow ต่อด้วยภาค สาม Encounter in Space แล้วก็ปิดท้ายด้วย Char Counter Attack ครับโดยทั้งสี่เรื่องก็จะอยู่ใน list ของผมเรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวว่างๆอาจจะต้องหาเวลาไปดูให้จบทีนี้ในแง่ของข้อสังเกตก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่างานภาพกับกราฟิกต่างๆในภาคก่อนๆมันอาจจะดูเก่าหน่อยนะครับผมจึงแนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมยังไม่ชัวร์ว่าจะอยากกลับไปดูดีไหมผมก็มองว่าให้เราดู Hathaway เลยก็ได้นะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมดูแล้วชอบก็ย้อนไปดูเก็บตกภาคก่อนๆก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกได้เหมือนกันคล้ายๆกับการดู Star Wars เลยครับที่เราจะได้ดูภาคสี่ ห้า หกก่อนนั่นเอง ประเด็นต่อมาที่ผมชอบก็คือเพลงประกอบ มีเพลงดีหลายๆเพลงที่ปรากฏในเรื่องแล้วเราต้องไปหาฟังต่อเลยครับ คือเพลงนั้นทำออกมาได้ดีทั้งเพลงที่มีคำร้องและเพลงบรรเลงในฉากต่างๆ นักประพันธ์เขาแต่งขึ้นมาแล้วดึงอารมณ์ของคนดูให้อินกับฉากนั้นๆขึ้นได้ยอดเยี่ยมมากๆ ในแง่ของลายเส้นแอนิเมชันต่างๆ ฉากแอคชั่น ฉากต่อสู้ การแสดงอารมณ์ด้วยสีหน้าของตัวละครก็ทำออกมาได้ดีหมดนะครับ และที่ต้องชมเป็นพิเศษหน่อยก็คือองค์ประกอบในฉากหลังนั้นทำออกมาได้ละเอียดดีครับ บางซีนที่เป็นฉากธรรมชาติผมว่าดูผ่านๆแอบเหมือนของจริงเลยนะฝั่งของเสียงพากย์ก็ทำออกมาได้ดีมากครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะดูพากย์ญี่ปุ่นหรือว่าพากย์ไทย ผมก็ให้ สิบ เต็ม สิบ แบบไม่หัก เอาละครับ และก่อนที่เราจะไปสรุปกันในช่วงท้าย The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก การ์ดจอ มอนิเตอร์ และก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลย โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับ คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้โค้ด ที เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เจ็ด เพื่อเป็นส่วนลดได้นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ Mobile Suit Gundam Hathaway เป็นแอนิเมชันภาคล่าสุดของซีรีส์กันดั้มที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนกันดั้มอยู่แล้วน่าจะชอบมาก เพราะด้วยตัวเนื้อเรื่องที่เรียบเรียงมาดี ตัวละครที่มีเสน่ห์และซีนหุ่นสู้กันก็ทำออกมาได้ลงตัว กลับกันนะครับคุณผู้ชมที่ไม่ได้เป็นแฟนกันดั้มและไม่ได้รู้เนื้อเรื่องมาก่อน ผมก็มองว่าถ้าเผลอเข้าไปดูมีหวังอาจจะต้องไล่ดูเก็บย้อนหลังกันยาวๆแบบผมก็ได้ เพราะว่านี่คงเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ The Moof คงตามดูเรื่อยๆทั้งภาคเก่าและภาคใหม่ที่กำลังจะออกมาในอนาคต เอาละครับ แต่ว่าแม้ผมจะชมมาตลอดทั้งวิดีโอ แต่ถ้าให้วิจารณ์แบบภาพรวมผมก็ยังมองว่าการ์ตูนเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ชอบแนวการ์ตูนที่เน้นเอาหุ่นมาตีกันเยอะๆหน่อย มีปล่อยพลังพิเศษระเบิดท่าไม้ตาย Hathaway ก็อาจจะไม่ใช่แนวนั้นนั่นเอง และนี่ก็คือความคิดเห็นของผมทั้งหมดนะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับดูจบแล้วคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้นะ อีกทั้งตัวละครที่คุณผู้ชมชอบมากที่สุดเป็นใคร ส่วนตัวผมก็ไม่ต้องเดาเลยครับ กิกิเอาใจผมไปได้เลยฮะ และสำหรับวิดีโอนี้ The Moof ลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ